สวัสดีครับทุกคน รัฐบาลล่าง งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 งวดที่แล้วก็เข้านะสูตรนี้ งวดก่อนนู้นก็เข้ามาทุกงวดนะครับ 25 26 27 งวด ถ้ารวมทั้งหมดนะ สูตรที่เดินดีอยู่ งวดนี้หลัก 10 ล่าง 01258 หลักหน่วย 01259 จับคู่ 0001 02 05 09 10 11 12 15 19 20 21 22 25 29 50 51 52 55 59 80 81 82 85 89 ทั้งหมด 25 ชุดนะครับ ถ้าไม่ตรงใจใคร คนใดคนหนึ่งก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเอาได้นะครับ มาเสริมเพิ่มเติมมาได้ ตัดด้วยแต้มนะ แต้มล่าง 0 1 5 8 9 ตัดด้วยคู่ที่ตรงแต้มนะครับ 0 0 0 1 0 5 0 9 1 0 1 9 2 9 5 0 5 5 8 0 8 1 8 2 ถูกใจไหมครับ ถ้าไม่ถูกใจก็กลับไปแก้ไขใหม่ ทั้งแต้มทั้งหลักปักหลักนะ 12 ชุดนี้ นี่คือ 25 ชุดเมื่อกี้ครับที่ยังไม่ตัดนะ ใครจะแก้ไขหลัก 10 ก็เชิญนะ หลักหน่วยล่าง ถ้าไม่แก้ก็อยู่ที่นี่ครับ 25 ชุด ยังไม่เคยผิดนะ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับ ถ้าตัดด้วยแต้ม 0 1 5 8 9 ก็อยู่ตรงนี้ 0 0 0 1 0 5 0 9 1 0 1 29 50 55 80 81 82นะจะเอาตรงๆหรือใครชอบกลับตัวก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ แต่สูตรออกมาแบบนี้งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ตรงๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ คนที่กด ติดตามแล้วกดยกเลิกนี่ คนนั้นก็อดไปนะครับ เพราะหวยมันจะเข้าทุกงวด โอเค คนที่อยู่ก็รวย โชคดีครับ